สวัสดีจ้าพ่อพ่อกับแม่ยายนี่เยอรมันจ้าพี่น้อง วันนี้ ถึงบ้านแล้วพี่น้อง ไปเฮ็ดงานกลับมาเด้อจ้ะวันนี้มากินอัน ตำบักหุ่งกับทอดหมูพี่น้องแม่ยายนี่กลับมากับตำบักหุ่งทอดหมู แล้วก็มีผักชีเนาะผักชีลาวเด้อจ้ะมีแตงแล้วก็ผักอัน สลัดเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้แม่ยายนี่อยากกินอันส้มเนาะพี่น้องเมื่อวานน่ะกินขนมเส้นไปแล้ว แต่วันนี้ก็จะกินตำส้มอีกเนาะพี่น้อง วันนี้กินกับข้าวสวยนะจ๊ะ อันแม่ยายนี่ใส่อันใส่ซอสลงไป ใส่ซอสฝาเขียวลงไปใส่กับข้าวเนาะพี่น้องเนาะ อืม มามาพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้ะ กลับมาจากหมอเฮ็ดงานเมีย กินตำบักหุ่ง สดเอาบ่ อือหือ อืม กับหมูทอด แม่ยายนี่มากอะ จัดการทอดหมู สับสับสับตำบักหุ่ง อืม มาแล้วจ้ะ มากินนำกัน คำแรกแหกแหกหมานไปแล้ว กินวันนี้กินข้าวสวยนะพี่น้องเนาะ อืม สลัด อืม หมู อืม แม่นี่บ่ บ่ทอดแห้งปานใดเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าคันทอดแห้งแล้วมันสิ หยาบเด้อจ้ะ ปูปลาร้าเหมือนเดิม อืม อือหือ ปวดฟันข้างนี้พี่น้อง แต่ก็ไม่มีเป็นเป็นอุปสรรคในการกิน <coughs> เพราะว่าฟันเนี่ย ปวดฝั่งนี้ไม่ปวดกินได้นะพี่น้องเนาะ ไม่ใช่นี่ต่างกินส้มไปนำเด้อ เพราะว่า หิวส้มแห้งพี่น้อง อืม หมูทอด หมูสามชั้น อัน หนาดีดีพี่น้อง คันมันหนา เวลามาทอดแล้วมันสิบ่กรอบเกินไปเด้อจ้ะ อืม จ้ะ พี่น้องได้หยังกิน คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง ได้หยังอยู่หยังกินเนาะจ้ะ บ่มีหยังกะ พี่เด้อฟังพี่เด้อ ฟังแม่ใหญ่นี่พี่เด้อ มื้ออื่นแนวกินพี่น้องมา อื้อหือ เฮ็ดแนวกินบ่พอ ครึ่งชั่วโมงได้กินแล้วพี่น้องอืม เราทำ แป๊บเดียวเนาะ วัตถุดิบอยู่ในตู้มีหมดแล้ว อืม โอ๊ยบ่กล้ากินบักพริก ย้านเผ็ด อือหือ อืม นาวหวดลงไป อืม ให้มันส้มๆแหน่จักหน่อย คันหิวส้มก็ นี่ล่ะ ทุเลาได้เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดให้มันส่วง อื้อหือ มะนาว อร่อย เพราะมันเป็นมะนาวเขียว เป็นบักนาวเขียวแล้วบัดทีนี้ มัน มันหอมแหมพี่น้อง โอ๊ยโอ๊ยเหี่ย หอมกลิ่นบักนาวแล้วจ้ะ เลมอนเนาะ อืม หมู อือหือ อาจจะบ่หยำถนัดเนี่ย อืม ซดน้ำตำส้มก่อน มันเหี่ย อืม อู้สะใจ สะใจมาก อืม หมู อืม อืม น้ำตำส้ม ให้พี่น้องเห็นน้ำตำส้ม คันบ่ซดเอามันเหี่ยจ้ะ ต้องซดออก อือหือ สลัด มีบะเขือเปราะ อืม อืม พี่ปัว อืม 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 เอาไปข้างๆก่อน อืม อืม อย่างเลิศเลย อืม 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 แซ่บแฮง อืม อัน พ่อใหญ่เลาหมักหมูไว้ให้ แม่ใหญ่ณีกลับมาก็มาทอด คันพ่อใหญ่ อั่น หมักบ่ผิดหวังเด้อพี่น้อง แซ่บระเบิดระเบ้อ อือฮึ อืม อืม กินส้มไปนำ อืม ตักข้าวมาหน่อยเดียวแล้วจ้ะ ล้างกินส้ม อืม อืม ยำผักนี่บ่ได้พี่น้อง มันปวด มันนั่น มันบ่แม่นปวดฟันหรอกพี่น้อง เป็นเหงือกเด้อจ้ะ อืม แม่นี่อั่นเคี้ยวอั่นของแข็ง มันก็เลย อันนั้นอักเสบหน่อย อืม แซ่บแฮง แล้วก็มีองุ่น อืม องุ่น แก้เผ็ดพี่น้องจ้ะ โอเคนะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวแม่ยายเนียนค่อยๆกินไปเด้อจ้ะ เพราะว่าปวดฟันข้างนี้เนาะพี่น้องเนาะ เออ ปวดเหงือกจ้ะ จังใดก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ มีอันมื้อนี้ก็มีอันทอดหมูเด้อจ้ะ แล้วก็ นี่แหละตำบักหุ่ง จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ใหญ่ณีเยอรมันเด้อพี่น้องเด้อจ้ะ เป็นห่วงเป็นใยกันเด้อจ้า พ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า อยู่ดีมีแฮงจ้า จู้